วิธีการปรับแก้ไขเนื้อหาในส่วนของ footer footer คือส่วนแสดงผลที่อยู่ด้านล่างสุดของเว็บไซต์นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาช่องทางการติดต่อหรือลิงก์ต่างๆ ภายในเว็บไซต์นะครับ จะสังเกตเห็นว่า footer จะแสดงผลในทุกๆหน้าของเว็บไซต์ครับ วิธีการปรับแก้ไขเนื้อหาในส่วนของ footer ให้เข้าไปที่หลังบ้านนะครับ เลื่อนหาเมนูรูปแบบเว็บที่อยู่ด้านซ้ายมือ คลิกที่ widget ครับ จะแสดงหน้ารายการ Widget Area ต่างๆ ที่ใช้ภายในเว็บไซต์ครับ เช่นในส่วนของ sidebar หน้าสินค้าหรือ footer ของเว็บไซต์นะครับ สามารถเปิด สอง แท็บระหว่างระบบหลังบ้านและหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ เพื่อความสะดวกในการแก้ไขข้อมูลนะครับ ซึ่งในส่วนของ footer จะเรียกใช้ Widget Area ที่ชื่อว่า Footer Widget Area Column นะครับ ตามชื่อ footer เลยครับ ซึ่งจะมีอยู่ ห้า อันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เมื่อกลับมาดูที่ตัวหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ จะสังเกตเห็นว่าข้อมูลนะครับจะถูกแบ่งไว้ สี่ ส่วนนะครับ ครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ ติดต่อเรา ส่วนที่สองก็คือเมนูหลักนะครับ ส่วนที่สามก็คือสมาชิก และส่วนที่สี่ก็คือข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ ซึ่ง สี่ ส่วนนี้นะครับจะถูกเรียกใช้งาน widget นะครับ ตามชื่ออ่า footer widget area column เลยนะครับ ก็คือคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ จะแทนส่วนที่หนึ่งนะครับ คอลัมน์ที่สองก็จะแทนในส่วนที่สองนะครับ เมื่อเราคลิกที่แถบ อ่า footer widget area แต่ละคอลัมน์นะครับ จะแสดง widget ที่ถูกเรียกขึ้นมาใช้งานนะครับ เราสามารถแก้ไขเนื้อหาหรือข้อมูลต่างๆนะครับ โดยการคลิกที่ widget แต่ละตัวนะครับ ที่ต้องการใช้งานได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนะครับ ผมจะแก้ไขข้อมูลใน widget ข้อความนะครับ ซึ่งใส่ข้อมูลช่องทางการติดต่อของบริษัทไว้นะครับ เราสามารถแก้ไข เปลี่ยนชื่อบริษัท เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ หรือเปลี่ยนอีเมล หรือเพิ่มข้อมูลอื่นที่ต้องการอาจจะใส่ลงไปใน footer ได้เลยนะครับ สำหรับเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลนะครับ เราสามารถใส่ลิงก์ เพื่อให้โทรออกได้ในโทรศัพท์นะครับ หรือใส่ลิงก์ อีเมลนะครับ เพื่อให้ลิงก์เข้าอีเมลได้เลยนะครับ โดยให้เราคลุมดำในส่วนที่เป็น เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลนะครับ แล้วให้คลิกที่ไอคอนจุดเชื่อมโยงนะครับ ตามในตัวอย่างนะครับ และใส่ลิงก์ ตามในตัวอย่างได้เลยนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดที่บันทึกนะครับ แล้วก็กดที่สำเร็จนะครับ สลับกลับไปยังหน้าเว็บไซต์แล้วกด refresh ดูครับ จะเห็นว่าข้อมูลที่เราแก้ไขได้ถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเพิ่ม widget ไปในส่วนของ footer widget area ส่วนอื่นๆได้นะครับ ดังในตัวอย่าง footer widget area ที่ สองถึงสี่ นะครับ ก็จะเป็นเมนูเวียงส่วนต่างๆของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งจะใช้เป็น widget เมนูนำทางนั่นเองนะครับ โดยเราสามารถเพิ่มได้จาก widget ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ widget ที่แนะนำและใช้บ่อยนะครับ ก็จะมี widget ข้อความนะครับ widget รูปภาพนะครับ widget เมนูนำทาง นะครับ แล้วก็ widget ที่เป็นเนื้อหา เอช ที เอ็ม แอล นะครับสำหรับใส่ Google Map หรือจะเป็นหมวดหมู่สินค้าหรือหมวดหมู่บทความนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีเพิ่ม widget ใน Footer Widget Area นะครับ สามารถเพิ่มได้ สอง วิธีนะครับวิธีแรกก็คือ คลิกเมาส์ค้างที่ widget นะครับ แล้วก็ลาก widget นะครับ แบบนี้ไปวางใน Footer Widget Area ได้เลยนะครับ หรือวิธีที่สองนะครับ ให้คลิกที่ widget ที่ต้องการเพิ่มครับ จะแสดงรายการ Widget Area ต่างๆครับ ให้เลือก Widget Area ที่เราต้องการเพิ่มเข้าไป ครับ ตามในตัวอย่างได้เลยนะครับ กดที่เพิ่ม widget ครับ ก็จะถูกเรียกใช้งานขึ้นมาตามในตัวอย่างครับ ซึ่งเราอาจจะใส่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทหรือรายละเอียดอื่นๆได้เลยครับที่เราต้องการนะครับ ในตัวอย่างผมจะสมมุติเป็นข้อมูลของบริษัทนะครับ เมื่อเราแก้ไขนะครับหรือเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดบันทึกนะครับ แล้วก็กดสำเร็จ ลองสลับกลับไปยังหน้าเว็บไซต์ครับ แล้วกด refresh หน้าเว็บไซต์ครับ จะเห็นว่า widget ข้อความที่เราได้เพิ่มเข้ามานะครับ ได้ถูกแสดงเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเราอาจจะใส่เป็นช่องทางการติดต่อต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ในตัวอย่างผมจะใส่เป็นรูป คิว อาร์ Code Line นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในตัวอย่างสำหรับ widget ที่เราไม่ต้องการใช้งานนะครับ ก็สามารถลบออกได้ครับ ในตัวอย่างผมไม่ต้องการใช้งานใน footer คอลัมน์ที่ สามถึงสี่ นะครับ ผมก็จะทำการลบทิ้งนะครับ โดยไปที่แท็บ widget ที่ต้องการลบครับ เมื่อเปิดออกนะครับ จะมีคำว่าลบอยู่มุมซ้ายนะครับ ล่างนะครับ ให้คลิกลบได้เลยครับ widget ก็จะถูกลบออกไปครับ สลับกลับไปยังหน้าเว็บไซต์ครับ แล้วกด refresh ครับ จะเห็นว่า widget ที่เราลบจะหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถลาก widget ไปยัง footer widget area อื่นๆ ที่เราต้องการให้ข้อมูลเนื้อหาอยู่ในแต่ละคอลัมน์ได้นะครับ ดังในตัวอย่างนะครับ ผมจะลาก คิว อาร์ Code Line นะครับ ไปไว้คอลัมน์ที่ สี่ นะครับ เอาเมนูนำทางมาไว้คอลัมน์ที่ สาม นะครับ และก็เอาข้อมูลติดต่อเรานะครับ มาไว้ที่คอลัมน์ที่ สอง ครับ ลองกด refresh หน้าเว็บไซต์ดูครับ footer ก็จะถูกเรียกใช้งานตาม widget ที่เราใส่ไว้นะครับ